ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะลูกคุณครูจะมาเฉลยใบงานเดือนธันวาคมนะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองป .หก นั่นเอง เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูบอกให้นักเรียนเอาใบงานมานะลูก ใช่ไหมคะ เอาใบงานขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราเฉลยกันก่อนนะเด็กๆ นักเรียนจะได้เอากลับไปอ่านทบทวนนะคะ เรามีหลายวิชาให้นักเรียนทำความเข้าใจด้วยนะลูก มีวิชาอะไรบ้างที่หนูเรียนครู หน้าที่อาเซียนสังคมประวัติ พระพุทธใช่ไหม มันจะเยอะหน่อยนะลูก ก็คือเดี๋ยวครูจะเอามาเฉลยให้หมดเลย ตอนนี้กำลังไล่เฉลยทุกวิชาทุกวิชาสัปดาห์หน้าเราจะได้ติวสอบกันนะคะเด็กๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใบงานแรกกันเลยนะคะ อ่ะเด็กๆเรามาดูในใบงานแรกกันนะคะ ข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรลูก อันนี้นะคะเราจะถามแล้วนักเรียนก็ตอบครูเราจะเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ให้นะคะ ไฮไลท์คำตอบนักเรียนที่ทำแล้วตรวจสอบของตัวเองนะลูกว่านักเรียนตอบถูกไหม สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำให้นักเรียนตอบตามคุณครูแล้วก็ตรวจถูกของตัวเองได้เลยนะคะ นักเรียนจะได้ กลับมาทบทวนได้เนาะจะได้รู้ไปแล้วเนาะว่า ตรงนี้นะวิชานี้คุณครูเฉลยไปแล้ว นักเรียนตรวจถูกด้วยนะคะ ข้อแรกเขาถามว่าอะไรคะเด็กๆ สังคมไทยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมยกเว้นข้อใดคะข้อนี้ง่ายอยู่นะนักเรียน ข้อนี้ เหมือนที่คุณครูรักเขาเอามาออกให้นักเรียนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะอยู่ในหนังสือนั่นเอง หนังสือแบบฝึกหัดวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนทำแล้วนักเรียนเปิดหนังสือตามได้เลยนะลูก ถ้าคนไหนยังไม่ทำทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อแรกตอบอะไรคะนักเรียน ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยมีความหลากหลายเลยทางวัฒนธรรม ยกเว้นข้อใดก็คือข้อ กอไก่ขอไข่คอคอกอไก่ขอไข่งองูเนี่ยก็คือจะเป็นสังคมไทยเนี่ยมีความหลากหลาย จะมีแค่ข้อคอควายนะคะ ที่ข้อนี้ไม่ใช่นะลูกนักเรียนขีดตามครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบคอควายนะคะ มันจะไม่ได้เป็นคอควายนะลูกนักเรียนดูนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ อ่าข้อที่สองข้อใดคือวิถีชีวิตของสังคมไทยในอดีตที่หลงเหลืออยู่ อะไรคะนักเรียนกอไก่ไหมใช้เงินพดด้วงตอนนี้เรายังใช้เงินพดด้วงอยู่ไหมลูก หรือว่าบ้านใครใช้ กิ่งข่อยแปรงฟันนะคะมีไหม นุ่งห่มตะเบงมานมีไหมลูก ข้อไหนคะ ข้อนี้ง่ายอยู่นะ การสัญจรทางน้ำนั่นเอง การสัญจรทางน้ำคืออะไรคะลูก เรือนั่นเองใช่ไหม อ่าข้อที่สามข้อใดที่ช่วยให้สังคมเกิดสันติสุขตอบอะไรคะความกล้าแสดงออกหรือเปล่าความกล้าแสดงออกทำให้สังคมเราเกิดสันติสุขจริงหรอลูก ตอบข้อไหนคะความประนีประนอมนั่นเองตอบข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนความประนีประนอมนะลูก ข้อที่สี่ค่ะเหตุการณ์ใดแสดงถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขข้อไหนคะข้อนี้คุณครูรักเขามี คำตอบให้นักเรียนเลือกสองช้อยนะคะมีช้อยให้นักเรียนเลือกสองช้อยข้อช้อยข้อแรกก็คือชาวตลาดร่วมใจกันไปประท้วงเพื่อขอลดค่าเช่าแผงขายของในตลาดข้อนี้ใช่ไหมลูกอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข หรือว่าข้อที่สองคนไทยทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ข้อสี่ตอบช้อยที่สองนะลูกตัวเลือกที่สองก็คือคนไทยทุกคนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ ข้อที่ห้าคำพูดใดไม่เหมาะสมที่จะนำไปใช้แก้ปัญหาความขัดแย้ง นักเรียนดู มีสองตัวเลือกนะลูกตัวเลือกแรกก็คือถ้าเขาไม่ช่วยทำพวกเราเลิกคบเถอะ หรือตัวเลือกที่สอง เราน่าจะให้โอกาสเขาได้แก้ไขปรับปรุงตัวนะนักเรียนตอบอะไรลูกคำพูดใดไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมนะคะ ก็ต้องเป็นข้อที่หนึ่งนะลูกก็คือถ้าเขาไม่ช่วยทำพวกเราก็เลิกคบเถอะตรงนี้นี่แหละจะทำให้ มันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะลูกอาจจะเป็น ความขัดแย้งก็ได้ค่ะถ้านักเรียนพูดแบบนี้กับเพื่อนเนาะ ข้อที่หกค่ะการละเมิดสิทธิเด็กตรงกับข้อใดคะนักเรียน ข้อนี้ใน แบบฝึกหัดนักเรียนมีอยู่นะลูกข้อที่หกตอบตัวเลือกแรกนะคะนักเรียนรุ่นพี่วิ่งไล่น้องๆออกจากสนามฟุตบอล ตรงนี้เนี่ยถือว่าอะไรลูกถือว่ารุ่นพี่เนี่ยแหละละเมิดสิทธิเราใช่ไหมสิทธิเรามีสิทธิที่จะได้เตะฟุตบอลนั่นเองข้อที่หกตอบช้อยข้อแรกนะคะ ข้อที่เจ็ดข้อใดไม่ใช่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอบอะไรลูก ในข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียนเหมือน จะไม่มีช้อยข้อถูกนะคะเด็กๆเด็กๆแก้ไขให้คุณครูหน่อยนะคะข้อที่เจ็ดนะลูกข้อที่เจ็ดข้อใดไม่ใช่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตรงนี้ข้อที่เจ็ดนักเรียนข้ามไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีตัวเลือกให้นักเรียนอยู่ในช้อยใน หน้าถัดไปแล้วคุณครูจะให้นักเรียนเอาคำตอบในช้อยนั้นนะมาเติมในข้อเจ็ดนะลูกข้อนี้คุณครูรักเขาน่าจะใส่มาผิดนะคะข้อที่เจ็ดนักเรียนใส่ดอกจันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อแบบตัวเลือกกันนะลูกตัวเลือกก็คือกขคแล้วก็จะมีโจทย์คำถามของข้อนี้อยู่ให้นักเรียนเอาคำตอบที่ถูกต้องเอามาใส่ในข้อที่เจ็ดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันต่อในข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดเขาถามว่าอะไรเอ่ย เมื่อพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็ก นักเรียนจะทำตามข้อใด นักเรียนจำได้ไหมคะคุณอันนี้ที่คุณครูเน้นย้ำในห้อง ว่าให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าเมื่อพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็ก นักเรียนจะทำตามข้อใด มีช้อยให้เลือกสองช้อยนักเรียนตอบข้อแรกนะคะ ก็คือแจ้งมูลนิธิ ศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก แต่จะมีอีกข้อหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือเขาถามว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็กในโรงเรียน ถามว่าในโรงเรียนนักเรียนดูโจทย์ให้ดีๆนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเมื่อพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็กในโรงเรียนนักเรียนจะทำตามข้อใด ก็คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็คือนักเรียนอยู่ในโรงเรียนนะลูก ถามหน่อยว่านักเรียนจะทำยังไงได้ นักเรียนจะต้องแจ้งคุณครูนะคะ ตรงนี้ข้อนี้นักเรียนตอบแจ้งคุณครูนะลูก แต่ถ้าสมมุติว่าในโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้บอกระบุสถานที่มาว่าเราพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็กที่ไหน ให้นักเรียนตอบว่าให้แจ้งมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กนะลูก ข้อที่แปดตอบช้อยแรกนะคะ คงไม่มีใครตอบเข้าไปห้ามปรามด้วยตนเองนะลูก เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดการขัดแย้งได้นะคะ อ่าข้อที่เก้าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนในห้องนักเรียนมีแนวทางอย่างไรคะเด็กๆ ต้องทำอะไรกันลูก อ่าถูกต้องนะคะเด็กต้องปรับความเข้าใจกันนั่นเอง ถ้านักเรียน การปรับความเข้าใจกันนะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนในห้องเรียนนั่นเอง ส่วนข้อที่สิบ ความขัดแย้งที่เกิดจากการทุจริต นักเรียนดูนะคะ ความขัดแย้งที่เกิดจากการทุจริต แก้ไขได้ด้วยวิธีใด ข้อนี้คุณครูรักเขาให้ช้อยมาสี่ตัวเลือก ข้อแรกก็คือ มีกฎหมายลงโทษจริงจัง อันนี้ดีไหมลูก สอง ยอมรับผลที่เกิดขึ้น หรือสาม เปิดเพลงรักชาติปลุกใจผ่านรายการวิทยุทุกวัน หรือสี่ เปิดธรรมะทุกวันอาทิตย์ นักเรียนตอบอะไรคะข้อนี้ การทุจริตลูกแก้การแก้ไขปัญหา ข้อนี้ตอบตัวเลือกแรกนะคะ ก็คือจะต้องมีกฎหมายลงโทษอย่างจริงจังนั่นเอง เพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้คนเราเนี่ยทุจริตใช่ไหม ก็คือเมื่อทุกคนสมมุติว่าทุกคนได้รู้ข่าวใช่ไหมคะว่าเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่เกิดจากการทุจริต ถามหน่อยว่าถ้าสมมุติว่า เรามีกฎหมายที่ลงโทษอย่างจริงจังอ่ะถามหน่อยว่าใครจะกล้าทำตามใช่ไหมคะเพราะทุกคนก็กลัวโดนลงโทษกันทั้งนั้นก็คือเราข้อสิบข้อสิบนะคะตอบตัวเลือกแรกนะมีกฎหมายลงโทษอย่างจริงจังนั่นเองจะเป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดจากการทุจริต สิบเอ็ดค่ะข้อใดคือสิทธิที่นักเรียนพึงได้รับลูกข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กๆไม่ยากเลยข้อนี้ตอบช้อยแรกนะคะก็คือได้รับการรักษาพยาบาลนั่นเองการที่เราได้รับได้รับการรักษาพยาบาลเป็นสิทธิ ที่เราควรจะได้นะลูก พึงจะได้รับนะลูกสิบสองค่ะข้อใดเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้ ข้อสิบสองเนี่ยคุณครูมีทริคให้นักเรียนสังเกตถ้าสมมุติว่าในโจทย์เขาถามว่าข้อใดเป็นหน้าที่ ของคนไทยทุกคนในฐานะ นักเรียน ถ้าเขาถามว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนนักเรียนจะต้องตอบตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะลูกแต่เห็นไหมข้อสิบสองอ่ะเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าในฐานะอะไรแต่เขาบอกว่า ข้อใดเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้ข้อนี้หน้าที่ของคนไทยทุกคนทำอะไรลูก เสียภาษีให้กับรัฐบาลนั่นเอง ข้อสิบสองนักเรียนตอบตัวเลือกที่สองนะคะข้อใดเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้ นักเรียนตอบตัวเลือกที่สองนะคะก็คือเสียภาษีให้รัฐบาลนั่นเองข้อที่สิบสาม ถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน สังคมจะเจริญขึ้นไหมหรือสงบสุขหรือเป็นระเบียบ ไม่ใช่นะคะเด็กๆข้อนี้ ตอบจะทำให้สังคมเดือดร้อนนะคะตัวเลือกสุดท้ายเลย ถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ ถ้าเราไม่ทำมารู้ถ้าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำแต่เราไม่ทำถามว่า สังคมจะเป็นยังไงสังคมก็จะเกิดความเดือดร้อนนะลูกแต่ถ้าคนไทยทุกคนปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเป็นยังไงลูก เจริญสงบสุขและเป็นระเบียบนั่นเอง ข้อสิบสี่ค่ะข้อนี้เห็นกันบ่อยแล้วนะข้อนี้ไม่น่าผิดนะคะเด็กๆสิบสี่ข้อใดคือสถานภาพสถานภาพหรือ ตำแหน่ง ข้อใดคือสถานภาพ กอไก่ทหารขอไข่ตั้งใจเรียนหนังสือคอควายนับถือศาสนาใดก็ได้งองูมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นตอบอะไรคะเด็กๆสถานภาพก็พูดง่ายๆคือตำแหน่งนั่นเองที่คุณครูได้อธิบายไปในห้องเรียนและใน ครั้งที่เราเจอกันมีตครั้งก่อนที่เราเรื่องเรียนเรื่องอะไรคะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่นั่นเองตอบอะไรคะข้อนี้ ตอบตัวเลือกแรกนะคะก็คือทหาร สิบสี่ตอบทหารนะคะเด็กๆตัวเลือกแรก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูช้อยกขคในแบบฝึกถัดไปนะลูก อ่ะต่อมาข้อแรกข้อแรกเป็นแบบช้อยตัวเลือกกขคงนะคะเด็กๆข้อแรกถามว่าอะไรคะมีแล้วเราทำกันไปแล้วนะคะข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือ จริงๆแล้วการที่ช้อยแบบนี้นะคะจะทำให้ เหมือนคุณครูเขา ให้นักเรียนเห็นบ่อยๆอะค่ะผ่านตาบ่อยๆทำซ้ำๆวนไปวนมาเพื่อให้นักเรียนทำไมคะ จำได้นั่นเองข้อหนึ่งตอบอะไรคะ เราเพิ่งเฉลยกันไปเมื่อกี้เองลูก ข้อหนึ่งข้อใดคือสิทธิ์ที่นักเรียนพึงได้รับ ตอบกอไก่นะคะก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลนั่นเองข้อที่สองข้อใดเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้ คนไทยทุกคนที่มีรายได้ตอบขอไข่นะคะเสียภาษีให้รัฐบาลนักเรียนครูขอข้ามมาที่ ขอข้ามมาที่ข้อห้านะคะที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะลูก นี่ไงก็คือข้อนี้นั่นเองที่เขาถามว่าในฐานะพลเมืองดีนักเรียนควรมีบทบาทอย่างไร ข้อนี้นะคะนักเรียนตอบอะไรลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนั่นเองข้อห้าตอบขอไข่นะคะนักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีๆนะลูกข้อสองกับข้อห้านะคะ อ่าข้อที่สามถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติเราเพิ่งเฉลยกันไปเองถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเป็นยังไงลูกสังคมเดือดร้อนนั่นเองข้ององูนะคะ ข้อที่สี่ข้อใดคือสถานภาพสถานภาพคุณครูบอกแล้วเป็นตำแหน่งนะลูกก็คือตอบกอไก่นั่นเองก็คือทหารนะคะ อ่ะเราไปข้อที่หกนะลูกหน้าข้างๆเพราะเหตุใดประชาชนจึงเข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้ถามว่าทุกคนมีสิทธิ์ไหมลูก เพราะว่าทุกคนมีอะไรคะ มีสิทธิ์มีเสรีภาพนั่นเองข้อที่หกตอบกอไก่นะคะ เพราะประชาชนทุกคนเนี่ยมีเสรีภาพมีสิทธิ เราเนี่ยจึงเข้าร่วมประชุมประท้วง เข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้เพราะเรามีสิทธิ์มีเสรีภาพในการออกเสียงใช่ไหมลูกอ่าหรือการแสดงความคิดเห็นทุกอย่างเลย ข้อที่เจ็ดค่ะคนไทยทุกคนในสังคมควรมีลักษณะอย่างไรลูก กอไก่สวดมนต์ไหว้พระเสมอ ข้อที่เจ็ดช้อยกอไก่นะคะ ตกออ่างนักเรียนเขียนให้คุณครูหน่อยนะคะ ตกออ่าง เป็นเสมอนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระเสมอ ขอไข่เป็นคนดีมีคุณธรรม คอควายยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก งองูทำทุกอย่างเพื่อให้มีฐานะร่ำรวย ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบขอไข่นะลูกเป็นคนดีมีคุณธรรมนั่นเอง คนไทยทุกคนในสังคมเนี่ยควรจะเป็นคนดีมีคุณธรรมนั่นเอง ข้อที่เจ็ดตอบขอไข่นะคะ แปดค่ะ ชุมชนที่มีพลเมืองดีอาศัยอยู่จะเป็นอย่างไรลูก ข้อที่แปดนักเรียนมาดูข้อที่แปดกับข้อที่สามที่คุณครูเฉลยไปนะคะ นักเรียนดูนะ เขามันจะเป็นอะไรคะ ผลของการที่เราปฏิบัติและไม่ปฏิบัตินั่นเอง เห็นไหมคะ ข้อที่สามถามว่าถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเดือดร้อนนั่นเอง ข้อที่สิบข้อแปดเขาถามว่าอะไรลูก ชุมชนที่มีแต่พลเมืองดีอาศัยอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงลูก ชุมชนจะสงบสุขน่าอยู่นั่นเอง ข้อแปดตอบคอควายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวจะมีอีกประมาณ อีกประมาณอีกหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเฉลยกันได้แค่ข้อแปดเนาะ จะมีเดี๋ยวในครั้งหน้า ในมีตนะคะ เราเจอกัน เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยต่อให้จนเสร็จ แล้วเราก็มาทบทวนแบบฝึกหัด แล้วก็ทบทวนแนวข้อสอบกันนะลูก สำหรับวันนี้ให้นักเรียนไปทำ Google Form นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะ ไปตามงานนะคะเด็กๆ การตามงานคือการทบทวนความรู้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ